สาวผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จาพอดี พอทุ่มมาตรงตะแกรงอกเยื้องกายชักแถวเลียงลายไม้ไปดูของดี
อ้าวน้องๆมาทำอะไรหน้าบ้านพี่พี่นี้
ยายนันโซพีก็ออกมาที่
ว้าย บ้านพี่ปุ้ยเหรอคะ
ใช่น้องนี่บ้านพี่เองตอนแรกว่าจะซื้อกันอยู่สองคนแต่ตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วไม่รู้จะอยู่ได้อย่างไรดูนี่สิห้องโถงพี่ก็กว้างนะแถมมีพื้นที่ใช้สอยเยอะด้วย แล้วนี่ก็ห้องนอน มีต้องสองห้องแน่ แต่อยู่คนเดียวจะนอนยังไงหมดนี่ และนี่ห้องครัว ของใช้วัสดุอย่างดีมีมาตรฐาน และนี่ก็ห้องน้ำ สวยงามน่าใช้ พื้นที่ใช้สอยกว่าห้าสิบตารางวา สำหรับครอบครัวคือดีเลย
เฮ้ยมันจะเป็นความความสุขจริงๆเลยเว้ยวันนี้แม่งจะถูกหวยซะด้วยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะแจกคนละหมื่นเลยดีไหมดีไหมเอาไหมสองหมื่นเอาโอ้โหขอบคุณเฮ้ยโอ้ยมาได้ไหมแก โอ้โหเอ้ย